ผลประกอบการในจีนไม่ดีจริงๆนะครับแล้วมีการเอ่ยถึงประเทศจีนนะแล้วก็ยอมรับนะว่าจีนเนี่ย the most competitive market in the world นะครับออกจากปาก ซี อี โอ Apple เลยนะบอกว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นตลาดที่แข่งยากสุดแข่งขันกันโหดที่สุดนะฮะในโลกแล้วนะฮะถ้าคุณไปแข่งแข่งที่ไหนกันแข่งที่จีนไม่แน่จริงตายแน่นอนนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยยอดขาย iPhone เนี่ย drop ลงอย่างเอ่อก็ค่อนข้างเยอะน่าใจหายอยู่เหมือนกันนะฮะจาก year to year เนี่ยรู้สึกจะ drop ลง สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ on the year แล้วยอดขายเนี่ยก็ไม่ใช่อันดับหนึ่งแล้วนะ Apple เนี่ยแล้วยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปทวงอันดับหนึ่งเพราะตอนนี้ไอ้ปรากฏการณ์แบบ Apple เทพจังเนี่ยมันมันไม่ค่อยว้าวแล้วไงสมัยก่อนเนี่ยเราติดตามแล้ว Apple เปิดเปิดสินค้าใหม่เนี่ยเรารอนะเพราะเราคิดว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆนะแต่ทุกวันเนี้ยมัน feeling นะมันหายไปแล้วนะมันอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ bias นะมันหายไปจริงๆไอ้ที่เปิดใหม่มามันก็ไม่ได้ไม่ได้ว้าวอ่ะนะมันมันใหม่อ่ะแต่มันใหม่แบบตีดเดียวจริงๆนะบางอย่างมันก็ค่อนข้างน่าผิดหวังอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่แปลกนะฮะบทความนี้เขาก็วิเคราะห์ไว้ว่ายอดขายที่เติบที่มันตกลงอันเนี้ยนะเขาอาจจะวิเคราะห์เข้าข้างเล็กน้อยนะเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องของกำลังซื้อของคนจีนที่ก็น้อยลงนะฮะแล้วก็เรื่องคู่แข่งที่ก็ปรับตัวด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆปัจจัยทำให้ยอดขาย iPhone ในจีนเนี่ย drop ลงนะแล้วก็ drop ลงไม่ใช่น้อยนะเนี่ย drop ลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดถึง iPhone อย่างเดียวนะ drop ลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ on the years นะก็คือเทียบกับปีแล้วเนี่ยหนักอยู่พอสมควร ในขณะที่ Huawei เนี่ยเติบโต หกสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาสินะ iPhone เนี่ย drop สิบเก้าจุดหนึ่ง นะ Huawei เติบโต หกสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันมันจะอยู่ไหวได้ไง ตอนนี้คือไฟลนก้นสุดๆเลยนะครับ สุดท้ายคุณทิมคุกนะครับมีแสดงทัศนะเอาไว้ด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ มองโลกในแง่บวกอยู่นะครับยังมองว่ายังมีแฟนคลับเหนียวแน่นเนี่ยมีคนที่รัก Apple เหนียวแน่น แล้วก็ต้องการใช้ Ecosystem ของ Apple ยังคงจงรักภักดี แล้วก็จะยังใช้ Product ต่อไปและ Apple จะกลับมาในอนาคตนะฮะนี่คือสิ่งที่ทิมคุกพูดเอาไว้นะแต่ว่าอ่ะอันนี้ทัศนะส่วนตัวนะข่าวมีแค่นี้ ส่วนตัวมองว่าการที่ทิมคุกออกมาพูดแบบนี้กลัวนะฮะกลัวปกติเนี่ยคนเราถ้าเป็น number one อยู่ไม่ค่อยพูดเรื่องพวกนี้หรอกนะฮะไม่ต้องมาแสดงทัศนะอะไรเยอะนะเฉยๆเดี๋ยวก็กลับมานะฮะแต่ว่าการที่ต้องมาเรียกแขกนะการที่ต้องมาพูด ชงไว้หน่อยนะเรามั่นใจว่าอนาคตจะดีอะไรแบบเนี้ยนะมันมันไม่ใช่วิสัยของคนที่เป็นกำลังกำลังนำตลาดอยู่นะมันเป็นวิสัยของคนที่ตอนนี้สถานการณ์ตกเป็นรองนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะต้องมันดิบมันต้องมานั่งดูแล้วแหละว่า Apple จะเอาอะไรที่จะวิ่งกลับมานะฮะแต่ใดที่ยังออก iPhone เหมือนเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่มีอะไรใหม่เพราะ iPhone มันเป็นหัวหอกการทำรายได้เขาไง สิบสี่ กับ สิบห้า ประทานโทษนะแทบไม่ต่างกันเคสยังใช้เดียวกันได้เลยนะเปลี่ยนจาก Lightning เป็น ยู เอส บี ซี คือเปลี่ยนแบบเนี้ยมันทำร้ายจิตใจนะในขณะที่คุณดูค่ายอื่น Samsung เขาใส่อะไรมานะค่ายอื่น Oppo เขาแข่งกันที่เป๋งเลยนะฮะ iPhone ยังคง progress น้อยเหมือนเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะต้องโดนเขี่ยจากตลาดอยู่นะฮะอันนี้วิเคราะห์ตามเนื้อผ้านะไม่ได้ไม่ได้ว่าต้อง bias เข้าข้างค่ายไหนนะผมไม่ได้มีค่ายเป็นหลักอยู่แล้วนะจริงๆ iPhone ก็มีใช้นะฮะใช้ค่ายอื่นด้วยอืมตามนั้นแหละนะเหมือนเพื่อนคุยกัน